สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมก๊อฟ วี เค Channel นะครับนะ วันนี้ก็ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ก็วันนี้หายหน้าหายหน้าหายตากันเลยนะครับนะ ก็คือผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนั่นเองนะ ก็คือช่วงนี้ว่างแล้วนะ โอเค วันนี้ในเกมได้อัปเดตมีภารกิจใหม่เข้ามานะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่ สามสิบสอง แล้วนะ ดูก่อนว่ามีภารกิจอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นทำภารกิจจับคู่ จะอันดับเล่นผ่อนคลายก็ได้ ให้ผ่อนคลายนั่นเองนะ เล่นประมาณ หก ครั้ง อันนี้จะอันดับมาเล่นทุกวัน หนึ่งถึงห้า เกม อันนี้ต้อง อันนี้ต้องมี skin เนี่ย ไอ้พวก skin เนี่ยต้องใช้ สี่ร้อย เพชร แต่ผม แต่ผมมีตัวนี้แล้วเนี่ย ไอ้ตัวเจอรี่ปีศาจอะ อันนี้จะเป็นภารกิจซื้อเพชรสะสม หกสิบ เม็ด อันนี้จะเป็นกรอบรูป กรอบรูปแสนดาวอะไรเนี่ย อะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้จะเป็นคูปองลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ มี skin ซากุระกระบี่ทั้งหมด สี่ ตัว แต่ผมไม่มีนะ เนี่ย สามสิบ สามร้อยยี่สิบ นะ อันนี้จะเป็นซื้อพวกอะไรไม่รู้ หุ้ย กรอบรูป โห กรอบรูปสวยมากนะเนี่ย เป็นกรอบรูปตัวตลกนะ เออ ผมขอเรียกไว้ก่อนนะเดี๋ยว อย่า อย่า อย่าเพิ่งมาเชิญ อันนี้จะเป็นกล่องของขวัญอะไรเนี่ย ของ ของ ของขวัญ กล่องของขวัญซากุระนะ เออ ผมขอเรียกไว้อย่างนั้นนะ อันนี้ก็จะให้เปิดตามนี้เลย วิธีจะได้เจ้าเนี่ยต้องใช้โทต้องใช้ดอกไม้ในการซื้อเนี่ย นี่ มันต้อง นี่ ดูนี่ มันต้องใช้ค่าความรู้เพื่อซื้อเท่านั้นนะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะ หรือจะใช้เพชรซื้อก็ได้ ตอนนี้ก็ภารกิจจะเหลือประมาณ สิบสอง วันนั่นเองนะ อันนี้รองเท้าไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็นภารกิจอะไรอันนี้ อันนี้จะเป็นมี skin ของแมวทูตแต่ผมไม่มีแมวทูตอ่ะ อันนี้จะเป็นฉายานะ อันนี้จะเป็น จะเป็นเอฟเฟกต์รองเท้าเนาะ เอฟเฟกต์รองเท้าแต่ผมมีไม่ครบอ่ะ นี่เดี๋ยวผมพามาดูอะไร นี่นะทุกคนนี่ผมได้ เจอรี่กับทอมซากุระมาแล้ว ส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยผมได้มาจากภารกิจนะ แต่มันจะเปิดได้แค่กล่องเดียวนะเดี๋ยวผมก็พามาดู ผล นี่อัตราชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมดูจากตรงนี้นะ นี่ช่วงเช้าผมก็เล่นอยู่นะผมก็ไม่มีเวลาลงคลิปนะ นี่ฉันผมเล่นตัวนี้บ่อยมาก ถ้าใครเจอผมในเกมก็เตรียมตัวรับมือกับผมได้เลยนะ <laughs> ถ้าเกิด เพราะว่าผมจะเล่นเกมช่วงดึกไงแต่ผมไม่อัดคลิปนะ ถ้าผมหายไปนานมากต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปจริงๆนะ เพราะว่าเนื่องจากผมนอนดึกมากเกินไปเลยผมก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปนั่นเองนะ แล้วก็เลเวล season มาเดี๋ยวผมพาผมเดี๋ยวผมพามาดู เลเวล season กันเลยนะ ตอนนี้เกินหน้าผู้เล่น เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเสียงเกมดังมากขออภัยด้วยนะผมเชื่อเปิดเกมดังมาก ผมคงจะมี ผมน่าจะรีวิวหมดยังมะเฮ้ยยังไม่หมดนี่หว่าเออใช่ใช่กระจกเวทมนต์ นี่ไงมี skin ใหม่เข้ามา part นี้จะเป็น อี พี ที่สามสิบสองแล้วกันนะผมขี้เกียจแยก อี พี แล้ว <laughs> ผม อันนี้ skin อะไรเอ่ย skin Jerry อะไรเนี่ยราชาเจอรี่ มาเดี๋ยวผมพามาดูเลยนะ โอ้เป็น skin ที่สวยมากเลยนะ อ่าอันนี้เป็น เอส หนึ่ง นะ เอส หนึ่ง อืม ภาพเปิดตัวเหมือนตอนเจอรี่ราชาลงบันไดนะ เนี่ย เอส สาม เนี่ยสีสวยมากเลยอ่ะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปเติมกันได้เลยนะเนี่ยผมไม่มีดาวเลยเนี่ย แล้วก็แล้วใครทักอะไรมาในเกมอ่ะเดี๋ยวขอไปดูแป๊บ อันนี้ผมก็พูดคุยกับเพื่อนนะ อันนี้คือเพื่อนผมทั้งนั้นเลยนะ เอาละคงจะไม่มีอะไรแล้วนะภารกิจ เอาละสำหรับคลิปนี้จะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกม Tom and Jerry อีก ก็ก็พิมพ์มาคอมเมนต์ว่าอยากให้ก๊อฟเล่น Tom and Jerry อีกนะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ในเกมด้วยนะ ก็จะใกล้หกร้อย จะใกล้หกร้อยแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมกดกันด้วยนะ แล้วก็ติดตามในเกมผมด้วย ตอนนี้แฟนคลับผม สามร้อยสามสิบสี่ แล้วก็คือคนติดตามในเกมนะ เอาละ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ ผมลืมบอกทุกคนอย่างหนึ่งก็คือความสำเร็จที่จริงมันอัปเดตตั้งนานแล้วนะ <laughs> ผมเลยลืมพามาดูเลยนะ มันมันใหม่ยังไงหรือ นี่ก็คือจะเป็น ไอ้นี่เลยอะไรอะแอบใส่รองเท้าแล้วไป หนูทุกตัว อันนี้จะ เราจะได้เมื่อ ความสำเร็จจะถึง สามพันหกร้อย นะ แต่ผมเล่นไม่ถึงอ่ะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่นี้ นี่ก็มีภารกิจนะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมาชิกไดมอนด์นะ ไดมอนด์ อยู่ได้เจ็ดวัน อันนี้ อันนี้จะเป็นกรอบแชทนะ ได้จากความสำเร็จ แปดร้อย ภารกิจก็มีตามนี้เลยนะ อันนี้ก็มีอีก อันนี้ก็มี อุ้ย กดอะไรวะเนี่ย เอาอุ้ย นี่ลองล็อกอินเกมอีก โอ้โห หนึ่งพันเกม ไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะออนเกมได้เยอะขนาดนี้ โอเค ถ้าผมรีวิวไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เอาละ อันนี้ไปของจริงละ บ๊ายบายครับ